และนี่คือโชว์พิเศษจากทีมฝากรักและทีมฝันละไฟนะครับ ถือว่าเป็นโชว์ปิดซีซั่นที่ อบอุ่นและก็งดงามที่สุดทีเดียวนะครับ เชื่อว่าทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขไปด้วยกันนะครับ
โอ้มา
สวัสดีค่ะ
ทำไมคนอะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ครับเนี่ย ปีอื่นเขายืนกันแค่ครึ่งเดียวเองนะครับเนี่ย เอาล่ะก่อนที่จะไปสัมภาษณ์น้องๆนะครับผมขอเป็นตัวแทนของนักล่าฝันนะครับผมพูดถึงอาต้อยนิดนึงนะครับผม
ครับ
ก็ ทศวรรษหนึ่งแล้วนะครับผมก็สิบปีแล้วนะครับที่อาต้อยอยู่เคียงคู่กับรายการ True Academy Fantasia นะครับผมมาโดยตลอดนะครับผม รวมถึง ซีซั่นที่สิบนี้ด้วยนะครับก็ผมขอเป็นตัวแทนของนักล่าฝันทุกๆคนรวมถึงน้องๆด้วยนะครับขอขอบคุณอาต้อยมากๆอาต้อยไม่ได้เป็นแค่พิธีกรในการดำเนินรายการแต่ว่าอาต้อยให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำพวกเรามาโดยตลอดนะครับผมพวกเรานะครับก็ขอสัญญาว่าพวกเราทุกๆคนจะเป็นศิลปินที่ดีเหมือนกับศิลปินแห่งชาติอย่างอาต้อยให้ได้ครับผม
ขอบคุณครับ อาก็อยากจะบอกว่าอามีความผูกพันกับ เอ เอฟ มากครับแต่ว่าปีแรกตอนที่เข้ามาก็นึกอยู่ในใจเหมือนกันว่า เราอายุหกสิบแล้วเนี่ย จะมาทำงานกับเด็กๆได้อย่างไร นะครับแต่ว่าในที่สุดแล้วเมื่อเข้ามาแล้ว ด้วย อุปนิสัยใจคอของเด็กๆในทุกๆรุ่น ความเคารพที่เขามีให้อาทำให้อารู้สึกผูกพันเป็นอย่างมากนะครับ พูดมากไปเดี๋ยวร้องไห้แบบน้องเต้ยไม่เอาดีกว่า
ผมใกล้แล้วครับเนี่ย
ตื้นตันนะครับไม่อยากพูดครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณ
ครับ ดีใจกับดีใจกับนัททิวด้วย
อ๋อครับ
ที่ก้าวไปได้ไกลมากขนาดนี้นะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
ก็ขอบคุณอาต้อยด้วยนะครับแล้วก็ เราใกล้จะถึงเวลา สำคัญแล้วใช่ไหมครับอาครับ
ใช่ครับ ใกล้จะถึงเวลา ปิดโหวต ผมขออนุญาต ปิดโหวตเลยนะครับ และอีกสักครู่หนึ่งผมจะขอผลคะแนนโหวตจากประชาชนทั้งประเทศมาและเราจะได้ทราบกันนะครับว่าใครจะเป็นสุดยอดนักล่าฝันแห่งทศวรรษ กับ True Academy Fantasia Season สิบครับ
Hey, sorry, I was just checking out your phone. That's the Galaxy S four, right? Yeah, I just got it.
Did your video just pause on its own?
Yeah, it does it every time you look away from the screen. And that's a big screen, too. Five inches, H D.
Is that that phone that you answer by waving your hand over it?
Yeah. Is it? Am I doing it right? Someone has to call you first.
Well, give me your number. I'll call you.
Yeah. Give me your number.
Come on.
Introducing the Samsung Galaxy S four. The next big thing is here.
นี่คือการทำงานของดอกเบี้ยออมทรัพย์มีแต่ได้ ดอกสูงคิดดอกทุกวัน รับเงินทุกเดือน บัญชีออมทรัพย์มีแต่ได้ ทุกเวลา มีค่ากรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
ดูจากโหงวเฮ้งของคุณเจมส์แล้วเนี่ย ช่วงเนี้ยดวงดีแน่ๆ
จริงเหรอพี่ พิมพ์ดอกจัน สี่เก้าหก ดอกจัน ตามด้วยรหัสท้ายใบเสร็จที่ได้รับสแตมป์ตามด้วยสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกลุ้นรางวัลมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาท วันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
ยังไม่อยากลุ้นเลยเขาบ้างอ่ะ
มัมมี่โอเราเราสบายต้องส่งเสียงพัน มัมมี่โอเราเราแข็งแรงต้องส่งเสียงพัน
ทั้งสุขภาพดีทั้งอร่อย ด้วยอาหารแมวมีโอและมีโอเปอร์เซีย มีแมวต้องมีโอ
กะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี เติมเต็มเสน่ห์สู่ตำนานเอกลักษณ์ขนมไทย นี่แหละเสน่ห์ขนมไทยกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
แฟนคลับนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season สิบ ห้ามพลาด กับกิจกรรม AF10 ทุกโหวตลุ้นรถนิสสันมาร์ชเพียงโหวตให้กับนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบ ทุกโหวตมีสิทธิ์ลุ้นรถยนต์นิสสันมาร์ชมูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมและประกาศผลรางวัลได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทรูวิชั่นส์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสี่ กันยายนนี้เท่านั้น
ถ้าดูแลฟันแค่นี้ เตรียมฟันผุได้เลย ใหม่ Listerine Natural Green Tea ด้วย double fluoride และ Green Tea ซอกซอนลึกเคลือบสร้างเกราะช่วยป้องกันฟันผุให้พลังธรรมชาติช่วยป้องกันฟันผุใหม่ Listerine Natural Green Tea ทะยานไปอีกขั้นกับความสะดวกสบายเหนือระดับ นิสสันพัลซาร์รถสปอร์ตแฮชแบ็กโฉมใหม่ เปลี่ยนสู่สไตล์ที่โฉบเฉี่ยวหรูหราปราดเปรียวและแตกต่าง ใหม่ นิสสันพัลซาร์กล้าที่จะเติมสไตล์ให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณเปิ้ลกำลังกังวลเรื่องทำอาหารไม่เป็นนะคะ ที่อยากแนะนำค่ะ สิ่งสำคัญก็คือวัตถุดิบค่ะ
เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ยต้องสดสะอาดไม่มีกลิ่น เนื้อสีชมพูใสนะคะ ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะ และเนื้อหมูผ่านการตรวจสารเร่งเนื้อแดงด้วยค่ะ
ก็เพราะว่า ซี พี เขามีระบบการเลี้ยงแบบปิดค่ะ มีการผลิตที่ครบวงจร